ทุกคน ตาม Google Map บอกว่าจากนี้จะไปเขาใหญ่อีกห้าชั่วโมงนะ จะถึงประมาณสี่โมงเย็นนะครับ อาจจะต้องเร่งเวลาหน่อยครับ เพราะว่ากลัวจะเข้าอุทยานแห่งชาติไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราวาร์ปไปเลยนะ มาเจอพายุอยู่ลพบุรีนะทุกคน เนี่ย Google พามาถนนอะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นถนนที่ เป็นรถไฟความเร็วสูงหรือเปล่านะ ใช้ความเร็วไม่ได้เลยตอนนี้ฝนตกหนักมาก ลมก็แรง จะไปถึงเขาใหญ่ทันไหมเนี่ย <laughs> ทุกคน ขับรถมาอย่างรีบเลยนะ ตอนนี้เข้าจ่ายเงินเข้าหน้าด่านแล้วนะ นี่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ไม่ได้แวะนะ ก็เดี๋ยว จะรีบไปที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ เผื่อว่า จะไปสแตมป์ทันอ่ะ อ่าสแตมป์ เพราะว่าที่เขาใหญ่นี่ผมก็ผ่านหลายรอบแต่ไม่เคย สมัยก่อนขึ้นมาก็ยังไม่ได้มีสมุดนะ <laughs> ก็ สามโมงห้าสิบน่าจะไปถึงทันเขาปิดอยู่นะ ตรงที่ทำการนะครับ เสร็จแล้วก็จะไป ที่ ลานกางเต็นท์ลำตะคองเลยนะ เพราะว่า <coughs> เดี๋ยว ผมแวะซื้อข้าวเหนียวหมูย่างนะ ตรงหน้าปากทางนะ เข้ามายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยวันนี้ <laughs> นึกว่าจะไม่ทันนะ แต่ก็ยังดีที่ทันอยู่ เดี๋ยวส่วน จุด จุดชมวิวอะไรนี่อาจจะแวะพรุ่งนี้นะ วันนี้ไม่ได้แวะแหละ วันนี้ก็ รีบเข้าไปกางเต็นท์ให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวมันจะมืด จ้าเขาใหญ่น่าจะมี น่าจะมีสัญญาณปกติ จ้า เขาใหญ่น่าจะมีสัญญาณปกติ โอ้ <coughs> ตอบไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวค่อยถึงที่ทำการแล้วค่อยตอบแล้วกันนะ แม่บ้านเช็คใหญ่เลย แม่บ้านเป็นห่วง เพราะมีตัวเหี้ยข้างทางด้วยเมื่อกี้ ตะกรวด แวบๆนะ ตะกรวดยืนอยู่ข้างทาง ไปช่องเย็นมามาขี่ที่เขาใหญ่นี่สบายเลยนะทุกคน <laughs> เหมือนง่ายเลย ช่องเย็นนี่โอ้โหเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จนคนขี่เมาเมารถเองนะครับ ขี่เองเมาเอง เขาใหญ่นี่เมื่อก่อนปั่นจักรยานขึ้นนะเนี่ย <laughs> มากับเพื่อนเกือบทุกอาทิตย์เลย สมัยทำงานอยู่สูงเนินนะ สันมาร์ทเราไป ไปได้ทั่วทีนี้ ลงเขานู้นมาขึ้นเขานี้สบายสบาย เกียร์ดีสบายๆนะครับ ถ้าตรงไหนมันดูทำท่าจะไม่ไหวเราลงเกียร์ L ก็ได้นะ หรือเราขากลับขาลงแล้วรู้สึกมันเร็วเกินไปแล้วก็เปลี่ยนจากเกียร์ D เป็นเกียร์ L นะครับ ก็สบายๆมันจะช้ามากเลยถ้าเราลงเกียร์ L ก็ปลอดภัยดีนะครับ ทางขึ้นที่คุ้นเคยของเรา เขาใหญ่ เมื่อกี้กลัวมาไม่ทันนะข้าวเที่ยงไม่แวะเลยนะ <laughs> กะว่า Google บอกว่าสี่โมงมาถึงก็สี่โมงพอดีนะ ถ้าเกิดเราแวะกินข้าวมันอาจจะค่ำกว่านี้ แต่เดี๋ยวไปกินที่ลานกลางเต็นท์เอา โอ้ตรงนี้น่าจะต้องเกียร์ L ชัน แล้วมีรถมาด้วยนะเราเสียจังหวะเมื่อกี้ เปลี่ยนจากเกียร์ D เป็นเกียร์ L ขึ้น ตกใจเพื่อนสวนลงมาเยอะ เนี่ยพอขึ้นมาได้ก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ D สบายสบายครับนิสสันมาร์ช มันเป็นเกียร์เมนมันเกียร์ออโต้ก็ง่ายกว่าเกียร์ manual นะพูดถึง อะไรเนี่ยกิ่งไม้ ไม่ต้องเสีย ไม่ต้องมาพะวงเรื่องที่เราจะต้องคอย เหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็เหยียบแต่คันเร่งอย่างเดียว คันเร่งกับเบรก เขาใหญ่สวยเสมอ มากี่รอบก็สวย คืนนี้ฝนจะตกไหมเนาะเมื่อกี้ที่ลพบุรีฝนตกอย่างหนักเลยนะทุกคน ลมแรงด้วย แต่พอผ่านฝนที่ลพบุรีมาได้ พอมาสระบุรีฝุ่น โอ้โห รถเปียกฝนมาเสร็จ มาคลุกฝุ่นต่อ <laughs> เวรกรรม สระบุรีไม่รู้อะไรนะ ฝุ่นเยอะมากเลยนะ รถบรรทุกก็เยอะ ฝุ่นก็เยอะ น่าเป็นห่วงคนสระบุรี อากาศไม่ค่อยดี อ้าว ถึง barrier หนึ่งแล้วครับทุกคน แถวนี้ถ้าปั่นจักรยานนี่คือ เกือบเข็น <laughs> ถ้า barrier สองผมเข็นเลยแหละ barrier หนึ่งแค่เกือบปั่นขึ้นได้อยู่ โอ้ เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ โอ้ชาวต่างชาติ อันนี้นักดูนกหรือเปล่าเนาะ จอดหน่อย น่าจะใช่แหละเลนซูม หรือเลนซูม นักถ่ายรูปนก นี่เริ่มชัน แต่เกียร์ดีก็ยังพอไหวอยู่ โอ้เขาไปดูตรงไหนกันเนาะ จอดรถไว้เต็ม นี่นี่นี่ถ่าย ช่างภาพ นี่ครับ barrier สอง ที่ผมบอกว่าจักรยานต้องจูงอะ เอาเกียร์เกียร์ L แล้วกัน ชัน ตรงนี้ชันจริง ต้องเข็นขึ้นนะจักรยาน ทางซ้ายเป็นเหวนะทุกคน ทางขวาเป็นเขา ขึ้นมาได้ก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ดี barrier สาม พอหมด barrier สามแล้วก็ใกล้ถึงจุดชมวิวแล้วนะ ยูเทิร์นตรงนี้เกือบยูเกือบกลม นี่ หมดชันแล้วพอมาถึงตรงนี้ก็ไม่ชันเท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาแวะนะครับ ตรงจุดนี้นะ แถวจุดชมวิวอ่ะ วันนี้มันมัน เย็นแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปกางเต็นท์เนี่ยมีร้านกาแฟมีจุดชมวิวด้านขวา เดี๋ยวพรุ่งนี้พาแวะ วันนี้ขอรีบไปกางเต็นท์ก่อนนะทุกคน โอ้ rolling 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 เพลินๆ ถ้าเป็นจักรยานก็สนุกนะเมื่อกี้ ไหลลงเนิน ก็ขึ้นเนิน ตกท้องช้างเล็กๆ เนี่ยตรงนี้ก็ rolling rolling เดี๋ยวผมพาว้าไปจุดกลางเต็นท์เลยนะ memory เหลือน้อยถ่ายหลายวันครับ <laughs> ขอ อาจจะชมชมวิวตรงนี้ก่อนแล้วกัน ขึ้นเนิน เขาใหญ่มันเย็นดีมากนะต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่เยอะ ดูทุกคน ร่มรื่น เขาใหญ่ไม่ร้อนอ่ะ แดดส่องไม่ถึง โอเคแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่จุดกลางเต็นท์ครับ วันนี้มาจอดนอนเขาใหญ่คืนหนึ่งครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับบ้าน บรรยากาศ เหมือนฝนตก ชุ่มๆเลยนะครับสนามหญ้า ชุ่มน้ำเลย เขียวสดชื่นครับเขาใหญ่วันนี้ มาครับเขาใหญ่หน้าฝนหน้ามาครับเพื่อนๆ มากางเต็นท์กันครับ กินข้าวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปูที่นอนทำที่นอนอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้มานั่งเล่นหน้าเต็นท์นะ ที่ ที่กางเต็นท์ลำตะคองอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ หวังว่าฝนจะไม่ตก <laughs> สวัสดีครับ เช้านี้ผม อดชงกาแฟเลยนะ อดต้มกาแฟเลยเพราะว่า ผมกินน้ำเปล่าหมดไปแล้ว นี่ขนาดเติมน้ำมันได้เพิ่มมาอีกขวดหนึ่งนะ เอาเอาน้ำมาน้อยเกินไป สามนอนสามคืน เอาน้ำเปล่ามาแค่สองขวดใหญ่ แล้วก็เติมน้ำมันได้เพิ่มมาอีกขวดหนึ่งเป็นสามขวดใหญ่ก็ยังไม่พอนะ ผมกินน้ำเยอะมาก คราวหน้าต้องเพิ่ม ปริมาณน้ำแล้ว ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรทำแล้วก็เก็บของรอนะครับ เดี๋ยว ที่ ศูนย์อาหารของที่ทำการ ที่ในลานกลางเต็นท์เนี่ยเขาน่าจะเปิดตอนประมาณแปดโมงละมั้ง ก็เดี๋ยวไปหากินข้าวกินกาแฟที่นั่นละกัน ลิงก็ออกมาเต็มเลยตอนนี้ ต้องรีบแพ็คของใส่รถให้เรียบร้อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันมาฉกของเรา ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเสียงเงียบๆคงจะดี ได้ยินเสียงนกร้องเสียงอะไร เสียงป่านะ รถนี้มันดังหน่อย บรรยากาศเช้าๆ อากาศเย็นๆ ยี่สิบสี่ องศานะครับ ปิดแอร์วิ่งเลย เปิดกระจกสบาย เย็น โอ้มีไก่ฟ้า วันนี้ผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับทุกคนก็อาจจะ แวะ ที่จุดชมวิวกมสามสิบ นะ แล้วก็ กลับบ้านครับ จะได้ไม่กลับบ้านค่ำเกินไปนะ เอาไว้ มีโอกาสจะมาใหม่ครับเขาใหญ่ อากาศดีดี สดชื่นนะครับมาเขาใหญ่ มากี่ครั้งก็มีความสุขทุกครั้ง เขาใหญ่ นี่เพื่อนปั่นจักรยานกัน เช้า กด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  ขับรถชมธรรมชาติ สดชื่น อู้ เช้าเช้าแสงสวยมากทุกคน สี แดดส่องลอด ใบไม้ เขียวๆสวยสดชื่น ดู บรรยากาศดีดี หอดูสัตว์หนองผักชี ด้านซ้าย เห็นโป่งไหม <laughs> ที่เขาทำขุดไว้ให้สัตว์มากินนะครับเนี่ยดินโป่ง โอ้ ย้อนแสงนะ นู่นบนนู่น <laughs> โอ้มาดูนกกันแต่เช้าเลย กมสามสิบ
หมูปิ้งไหมอ้วน
จุดชมวิวกมสามสิบครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ได้แล้วครับ ตาประทับอุทยานแห่งชาติแห่งที่ สิบหก ของเรานะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผ่านไปผ่านมาหลายทีไม่ได้แวะสักทีนะครับ